อ้าวเปิดขึ้นมาเห็นอาเนยนางขอกมอกอยู่ ป้าลุงสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี เบิร์ดทุกท่านเด้อพี่น้องเด้อ
สบายดีปะลุงนะลูก
สบายดีป้าลุงงามๆไวๆ
ปะลุงสิมาเอาน้องเอาเนยปะจัง สบายดีพี่น้องสบายดีปะลุงนะลูก
ว่าว่าสิเอาน้องมาก็เลย
สบายดีป้าลุงงามๆไว้ป้าลุงว่าอาเนยน่ารักอาเนยเป็นตาแพงตาแพง
สบายดีไว้
สบายดีงามๆเร็วๆเพิ่นยังเพลินพี่น้องเอ้ย
แต่บ่ไปซื้อน้ำปั่นได้เลย
ยังเพลินยังเพลินตอนนี้ เขาเจ้าสิได้ลูกเพิ่น เขาเจะมาออกลูกพี่น้องเอ้ย
คือสิแม่นหลายคนนั่นแหละ
แม่น
คนที่สอง
มากันอยู่ คือเก่าแม่แก้มบุ๋มสนีเนาะ
สบายดีพี่น้อง
คือเก่าจ้า
ขอนอนพักผ่อนก่อนพี่น้องเอ้ยยามร้านเบิดคืน
อันนี้ดีใจ
แม่นแม่นยามหลานอยู่เบิดคืน
แม่เออน้องอันนี้อันนี้ดีใจ
น้องอาเนย น้องอาเนยนี่จักสิหน้าตาคือไผคือแม่บ่พี่น้องเลยแนวใด เฮ้ยจับดู คือผู้ใดน้อน้องอาเนยนี่น้อ ใส่ถุงมือให้พี่น้องเอ้ย
ขูดหน้าตัวเองบ่ใส่
บ่ใส่ก็ขูดหน้าเจ้าของว่าซั่น
เล็บยาว โอ้ยเออ
พกเอิกเพิ่นแหน่พกเอิกเพิ่นแหน่
แม่เด้อปาลุง
พกเอิกเพิ่นแหน่เออว้าโธ่ ท้าวโพ
หน้าเอิกอ่อนเนาะขนาดนั้น
ท้าวโพคิน
แม่เด้อปาลุง
อืม ท้าวโพคิน
เกิดไปใส่ทาน จำทานจะไป
เอื้อยอาเนยน้องโพคิน เอ
สอมันลายมันอยากหาย
้
ปากจะมาแปร
<laughs> ปากแปรๆว่าซ่านสนี่ว่ะปากแปรบ่ปากคือป้าบ่คือป้าสนี่บ่
บ่
<laughs>
หน้าตาคือแม่
น่ะ ป้าป้าสนี่บอกว่าหน้าตาคือแม่ได้ว่าซั่น จังหน่อยก็ไม่ไม้ออกพี่น้องเอ้ยจังสิฮู้สัตว์ว่าหน้าตาคือไผแท้เนาะพูนพูนพูนหน้าหยงหน้าหยง เพิ่นอยากให้เพิ่นอยากให้
โห
ซ้อมทางซ้อมหา โอ้ยนอนโอ้ย
เฮ็ดนี่เนินพอมาเฮ็ดนี่เนิน
แม่แม่แม่เจ็บท้องบ่แม่บ่ จะมาถาม
เนยมาให้กำลังใจแม่เพิ่น
สบายดีปะลุงยังสบายดียัง
บ่เนย ไปดิป้าลุง
สบายดีปะลุงนะลูก
ไปดิป้าลุงเลย
แม่บ่พาเมื่อใด
บ่ให้น้องจะเอาให้พ้นแล้ว
<laughs> เออ ยิ้มมาสุดทางอืม โอ้พี่น้องพูดๆๆเบิ่งหน้าพ่อเพิ่นอีกแล้ว เบิ่งหน้าพ่อซั่นเบิ่งหน้าลูกเพิ่นอีกแล้วพี่น้อง <laughs> โอ๊ยจะเป็นลมเว้าหยังก็บ่ถือจักเทื่อ
มาแล้วมีแต่คนผีบ้า
<laughs>
มีแต่คนบ่เต็ม
เบิ่งพ่อ
จังหน่อยกับพ่อใหญ่เมื่อว่าว่าพออันนี้บ่ได้ สาว
โอ้ยพี่น้องเอ้ยมีแต่คนบ่เต็มบาท อันนี้ก็บอกว่าพ่ออ้าวๆพ่ออันนี้เบิ่งพ่อเพิ่นอีกแล้วว่าซั่น
สาวสนี่ก็ว่าพออันนี้เนี่ยพ่อใหญ่มาว่าพออันนี้บ่ได้หาย อย่าหายเฮ็ดหยังเนาะ
<laughs> ตกซะเด้อตกซะเด้อ
ได้เลย
เลย
พากันตกซะเด
จากการที่
้อ
พอจะน้อยคนเด้อ
ฝากติดตามให้ด้วยปะลูกสบายดีพี่น้อง
<laughs>
ตกไป
มีแต่คนบ้าๆบองๆพี่น้องเอ้ย อย่าถือสักถือสาเด้อพี่น้องเด้อบางคำบางอย่างก็ เว้าผิดพี่น้องเอ้ยเว้าผิดเว้าพลาดบางคำบางอย่างก็ได้
อืมอืม
เฮ็ดหยังน่ะตีหน้าเจ้าของ
อื
พอว่าให้ดอก
ม
อืม พอเว้าว่าสิเอาน้องให้คนแลตีหน้าเจ้าของพี่น้อง มาหาแม่แล้วก็เบียนเข้าหาแม่เลยพี่น้องเอ้ยก็ถามว่าแม่เจ็บท้องได้ลูกบ่ แม่เจ็บท้องบ่ว่าซั่น
อย่าดื้อเลยนอนดี
แม่กินน้ำอุ่นเด้อว่าซั่นบอกแม่เพิ่นอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
ปลุกให้แม่ลงมากินน้ำฮ้อน
โอ้ยขนาดเลย
ๆไปต้มน้ำร้อนให้แม่อีก
สิไปต้มน้ำฮ้อนให้แม่
<laughs> สิลูก สิลูกสิไปต้มน้ำร้อนให้แม่เพิ่นอีก
อาคินอาเนยอาคิน
อืม
คืออาคินน้ำม่วน
ซื้ออาคินก็ได้อาเนยอาคิน
โคกินกับมั่ว
เออ คืออานี่
แล้วแต่สิฮ้องพี่น้องเอ้ยโพคินอาคินฮ้องไปโลด <laughs>
โพเพมาแต่ใส่
อาคิน
โคนี่น่ะ
<laughs> โพโพแม่เพิ่นบ่มักพี่น้องเอ้ยซื้อซื้ออาคินเนาะ
เออพาคิน
แม่เสีย
อาเนยอาคินอืม
อาคิน อืมมันเป็นสีม่วน
อาเนย น้องน้องอาคิน
พาคิน
อัน
เอาสื่อ
อาคินน้องเอ้ยเนย
อาคิน
<laughs> อืม โดยว่านี่บอกเพิ่นนะแม่
โดยได้ลูกโดยว่าสิ
โดย
โดย
ไว้ไว้ไว้
<laughs>
เจ้าเราจะเอาน้องเจ้าได้พระเจ้าบอกว่า
อืม
เราสิมาอุ้มมาได้นี่ หายบ่
<laughs>
ให้บ่
บ่ให้บ่ให้ก็บอกเพิ่นว่าบ่ให้
คันบ่หายกะคันบ่หายเขาเจ้ากะหายเอื้อบุ้มซักมันสอ
เออบุ๋มก็บ่ให้เนยบ่ให้
เมื่อมันก็หายได้นี่เมื่อแล้วก็หายแอะแอะกะผู้ที่สออันนี้
ลงมาลงไปเผาลูก เออเออ
แล้วเมื่อ
ก็จะย่านตกลงมาไง
บ่เอาก็บ่เอาจ้า
<laughs>
ลงนั่งนี่ดิลูก
นั่งดีๆนั่งดีๆ อืม ไปถึกแม่ซะ
นอนนอนอย่าปากนอน
เกี่ยวบ่
อืม
เดี๋ยวน้องไม่เมื่อ บ่ลูก
พ่อ
ดีใจสิว่าบ่กินข้าวก็ตบมือ
พ่อเพิ่นแต่สิดีใจเนาะ
ใจบ่เลยเนี่ย
พ่อเพิ่นแต่สิดีใจลูกชายหนึ่งลูกสาวหนึ่ง
ดีใจบ่ลูก
มานอนเว้า
อืม
ว่าน้องอาเนยก็ยังบ่ได้ฮอดสามปีซ้ำมันก็น้อยๆเที่ยวเว้าสามสี่เทื่อ
เออยังบ่จักยังบ่จักว่ามีน้องซ้ำ
เออมันมันยังบ่จักความซ้ำพอดีแล้วมันสิค้านคอตายแล้ว มันบ่ค้านดอก
<laughs> พ่อใหญ่ญาติอาเนยคั้นคอน้องตาย <laughs> อย่าเพ้อเด้อเวลาแบบ
ไปสามปีแล้วก็บ่เนาะอันนี้
อาเนยกำลังแบบว่าคันแขวอิหยังหั้นนะ
ลาบัด
เบิ่ง เบิ่งไปเบิ่งมาเพราะว่ากัดกัดน้องแล้วตายเลยเนาะ
แม่
<laughs>
คือเต้นกัดโตหันได้พ่อง
<laughs>
เนาะบ่เศร้า
โตกัดเนาะ
เนาะบ่เศร้า กัดหมุนเบิด
หาเนยเบิ่งน้องอีกดูหาเนยเบิ่งน้องอีกดู
แขนกัด
เบิ่งหน้าน้องดู เบิ่งหน้าน้องดูโอ้โธ่อาเนยเพิ่นเบิ่งน้องพี่น้องเอ้ย
แทงอยู่แทงอยู่
เอ้ยเนยมาเบิ่งน้องเอ้ยเนย เป็นอะไรอาการแม่อาเนยมื้อนี้
ต้องพ่อร่วม
ฮะ
อาการน่าคล้ายกับเมื่อวาน
อย่าเห็นน้อง
ใครก็เมื่อวานบ่ บ่ได้จากอ้วกจากหากแต่ว่า วิ่งเวียนเด้
ฮะ
วิ่งเวียนเด้ยังวิ่งเวียนอยู่บ่
บ่ได้วิ่งเวียนนะแข็งแห้งแล้วมีแต่อยาก หาบน้ำอาบในมนมัด
โอ้มีแต่อยากไปหาบน้ำอาบในมนต์มัดเพิ่นน่ะบ่ได้เป็นเมื่อยเป็นหยังติ
ธรรมดา
แค่ดอกเพื่อนก็มีห้องน้ำห้องน้ำก็แล้ว
เอ อ ถ่ายบงถ่ายเบาก็โล่งแล้วแต่ว่า
โล่งอย่างนี้
เออ เออๆก็ดีแล้วซะแหละ สิได้เมื่อพักพื้นเนาะอยู่เรือน เอฟ ซี หลายท่านเพิ่นก็ว่าอยู่กำฮ้อนก็ดีแบบว่ามันไหลเลือดไหลลมวิ่งเวียนดี ไหลเวียนดี นั่น <laughs>
ผ้าห่มตกลงมา
ห่มนะลูก อย่าดื้อได้โผล่ไม่น้องนะ
อืม ดีแต่ว่าน้องอาเนยบ่ขี้หายพี่น้องเอ้ย ระวังแมงวันเด้อแมงวันเด้อ น้องอาเนยบ่ขี้หายพี่น้อง มิดซอยม้อยจักว่าสิเป็นเสือนอนเว้นขี้ขานมาจากพี่น้องเอ้ย เกิดปีเสือซ้ำ เพิ่นเห็นพ่อเพิ่นเพิ่นขาดกระดอกอาเนย
อ๋อแพทย์แต่ว่า
ไปแม่เอาคนน้อยไปแม่
เอามาเต็กสิ
ป้าป้าเพิ่นสิเอาเอาหลานไปซักยาพี่น้องเอ้ย นี่ตอนนี้ป้าเพิ่นกำลังสิเอาไปซักยาพี่น้องเอ้ย กำลังสิเอาหลานไปซักยงซักยาพี่น้อง
แต่ว่า
พูนหนาเพิ่น
ขับดีๆนะ
หนามือนี่พี่น้องเอ้ย
เอ้ยไปเอาออก
<laughs> อาทู
มาจากไหนคะ เอาค่ะ โอ้ย
ว่าไปซักยงซักยาเนาะตามที่ว่าหมอนัดพี่น้องเอ้ย ไปตามหมอนัดเนาะ
เอามาอันหนึ่งก็ได้
ยังหาพระองค์พระอ้อมพี่น้องเอ้ย ให้ผู้เคยเอาลูกนั่นเฮ็ด เออ
ผ้าอ้อม
หรือว่าหรือว่าสนี่ก็อยากเฮียนพี่น้องเพื่อว่าอนาคตมีลูกเจ้าของ เอ้
บ่ได้อยากเรียนพี่น้องเอ้ย หาคนกับบ่ไหวแหละผัก
นานหาคนก็บ่ไหวผักปากผักคอเพิ่นว่า ว้าว
แห่งสิแล่นเทิกแล่นเต็มกัน
เฮ้ย อย่าเปิดไข่ออกมาเด้อเจ้าหน้าท่านผู้ชมสิเห็นไข่ <laughs>
ก็ของหลานชายค่ะ
โซ่ไข่ไม่ไหวนะอาดพี่น้องเอ้ย ทำความสะอาดให้หลาน
ยาง
เนี่ย
เปล่า
เนี่ยมันทุ่งยางผ้าเย็นอยู่เนาะ
ทำความสะอาดให้หลานตอนนี้ แม่น้องอาเนยก็ยังนอน พักพื้น เพิ่นอยากเมื่อหาอาบน้องอาบน้ำแล้วป้าลุงเอ้ย
อืมเมื่อ
น้ำในบ่ได้อาบคนเฮามันก็บ่ได้ค่อยซื่นปานใดได้เนาะ
นอนอยู่บ้านนอนอยู่บ้านเพิ่นคือเรือนตัวเองดอก
อืม
แต่มันนอนบ่ค่อยหลับดอก
แม่นแม่นแม่น
มาในนี่
แต่อาการน่ะดีขึ้นกว่าเมื่อวานนี้แล้วเนาะ
ดี
เออ
อ้าว
การดีขึ้นแล้วพี่น้องเอ้ย
มื้อนี้ก็เมื่อยอยู่แต่ว่าไคแน่นะ
เราเบื่อแห้ง
ว่าพอ
อืม
เมื่อได้เมื่ออาบน้ำอาบในคือสิมีแรงหั้นนะ
เมื่ออาบน้ำอาบในคือสิมีแฮงเพิ่นน่ะพี่น้อง
อาบน้ำ
แก่เติบแล้ว
แม่นแม่น
กินดี
ก่อนสิเอาไปซักยงซักยาเพิ่นก็
เราเบื่อเฮ็ดเคยเบื่อ
สิเบิ่งคักแน่เนาะ
เบื่อจนเป็นบ้าเป็นงอนจน
เพิ่นจั่งสิเอาไปห่อคักแน่พู้น
เอาหมวกใส่
ดีแหละแล้วลงไป
นี่
ลงไปนอนในบ้าน เราห่อนออกรถเราเราก็นอนเตียงเราไปอยู่
แม่แก้มบุ๋มเป็นคนจัดการพี่น้องเอ้ย
ดำให้ดำหน้าเราบอกไปนะ ดำไปนำมันนี่แหละ บาทสุดท้ายมาเลยเราขอลงนอน
เพื่อนเนาะ
เราว่าโอ้คือเย็น
ฮะ
ลงนอน
ทำอุ่นมันก็ต่างกับพอทำแหละแรกคิวแน่
<laughs> พอไอคิวเต็มตักผู้นี้ยังน้อยเด้
แล้วคิวดื่ม
พอเศร้านาที
แม่นในสายเอ้ยปิ่นหน้ามาดู
เมื่อพวกคน
อืม
ไป
อึ้งลึงอยู่
แต่มาลงหมอเรายัง
อันเนยก็ได้ แต่น้องก็มาเด้อล่ะเด้อ แต่น้องชายก็มา
ไปน้ำนอกเนี่ยเขาไป
ป้าเอาไปซักยาซื่อๆซักยาให้น้องซื่อๆเพิ่นแอวออดๆเพิ่นยันเขาเอาน้องเพิ่นไปพี่น้องเอ้ย จักหน่อยจักหน่อยละสาวสิพาไปเบิ่ง แล้วปิดปากปิดปาก อะไรพี่น้องสำหรับคลิปนี้น้องนัดก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องนัดเด้อพี่น้องฝากเบิ่งฝากส้มในเด้อผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆถ้าเบิ่งความคืบหน้าพี่น้องเอ้ยสบายดี ไปใส่น่ะว้าย จกดังอีก ดังน้อยๆนะปะลุงจก <laughs> ให้พาไปหาน้องเพิ่นให้พาไปหาน้องเพิ่นเพิ่นย้านเขาเอาน้องเพิ่นไป